น่าสนิทกับแก๊ง อีกแก๊งคนจีนมากกว่า เพราะณตอนนั้นก็คือเราเราเราสนิทกับแก๊งคนจีนมากกว่า แล้วก็หลาย ๆ คนที่เป็นเกาหลี ช่วงนั้นก็จะสนิทกับเกาหลี แบบพวกพี่ส้มๆอะไรแบบกินฝั่งเกาหลีอะแล้วก็จะเป็นฝั่งจีนสองประเทศนี้ไต้หวันนี้ตอนแรกไม่ได้สนิทเลย พอไปถึงปั๊บ หนาใช่ตอนแรกเล่นกับพี่จียอนอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนแบบเป็นเป็น feel อย่างนั้น คือพอไปถึงปั๊บอะยังไม่เจอแก๊งไต้หวัน แก๊งไต้หวันยังไม่เจอไปถึงอะหนูก็เที่ยวลอนดอนก่อนสองวันแรก แล้วก็ จะไปเจอแก๊งเกาหลีก็คือพี่เบอร์เกอร์เฮอร์เซน เฮอร์เซน 그때 누구였지เฮอร์เซน เหมือนแบบ ทักว่าฮาน่าอยู่ไหน พวกเราก็เลยได้เจอก่อน เข้าใจว่าคือหนูกับพี่เฮอร์เซนอะก็เลยเหมือนกับเหมือนพี่พี่เบอร์เกอร์เขาก็เลยกลายเป็นคนที่ดูแลหนูตลอดทั้งทริป ที่เกาหลีเอยที่ลอนดอนเพราะว่าหนูไม่มีเพื่อน แต่ว่าพี่เบอร์เกอร์เขาก็เหมือนเป็นห่วงเหมือนกับว่าเราเป็นผู้หญิงมาคนเดียวอย่างเงี้ยพี่เบอร์เกอร์ก็เขาก็พี่เฮอร์เซนก็บอกว่าเอออยู่ไหนออกมากินข้าวไหมแล้วก็อาลี่พี่สาวเวียดนามมาอาลี่เวียดนามมา แล้ววันนั้นมีเฮอร์เซน อาลี่แล้วโฮ เป็น TikToker เกาหลีที่เป็นเจ้าของเอเจนซี่ number one เกาหลีอะเออโฮแล้วมีใครอีกวะ ก็คือหนู อาลี่ เฮอร์เซน กาวีเออ เออ ใช่เกิดเจอพี่กาวีนั่นแหละ นี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้หนูได้เจอพี่กาวี ชีวิตจริง ก็คือเพราะว่าเบอร์เกอร์ทำให้หนูได้เจออาลี่ทำให้หนูเจอได้เจอพี่กาวี เพราะเฮอร์เซนเนี่ยคือหนูไปถึงลอนดอนปั๊บพี่ต้องขอบคุณพี่เฮอร์เซนมากเขาเขาเป็นคนที่ชวนหนูแบบ พาเจอเพื่อนอะเพราะถ้าไม่ใช่เขาอะก็คือหนูก็จะไม่มีเพื่อนที่ลอนดอนเลยนะตอนนั้นก็คือยังไม่มีแก๊งเป็นของเป็นหลักเป็นตน พอไปถึงปั๊บ เออเจอปั๊บกินข้าวเย็นเรียบร้อยกับอาลี่กับกาวีอะไรอย่างงี้ ก็คือเริ่มได้คุยกับพี่กาวีชีวิตจริงก็คือตอนนั้นครั้งแรก แล้ววันต่อมาก็คือต้องเข้าโรงแรม ตอนที่เข้าโรงแรมอะเหมือนทุกคนก็ต่างคนต่างเข้าโรงแรมปั๊บแล้วเขาให้มาเจอกันที่ข้างล่างข้างล่างล็อบบี้ แล้วตรงล็อบเอ้ยตรงที่กินข้าว ตรงที่กินข้าว แล้วตอนนั้นพี่เรเซนก็เป็นคนมาบอกว่าเจอกันนะ ตอนเย็นแล้วลงมาเจอกันนะหนูก็เลยไปนั่งกับแก๊งเกาหลี ซึ่งตอนนั้นหนูก็อยู่กับแก๊งเกาหลีก่อน แก๊งไต้หวันเนี่ยยังไม่ได้แบบมาเล่นด้วย ตอนนั้นคือยังอยู่กับแก๊งเกาหลีก่อน เออ ใช่ มันมันต้องย้อนนิดนึงความคิดหนูจำไม่ค่อยได้ แล้ว สักพักสักสักพักหนึ่ง พี่แก๊งไต้หวันตามมาแซกกับจินตามมาในผับ เราไปผับต่อ หลังจากคืนนั้นน่ะ มันยังไม่มีอีเวนต์ พวกเราก็เลยไปผับลอนดอนครั้งแรก แล้วก็เลยมีทั้งแก๊ง ตอนนั้นตอนนั้นมีพี่แซก มีเฮอร์เซน มีเฮนเดอร์สัน มีหนู แล้วก็โฮอ่ะ อยู่แก๊งเดียวกันอย่างนี้ ไปกินข้าว ไปกินพิซซ่าอิตาเลียน เสร็จแล้วก็ไปผับ แล้วก็พอไปผับ แซกกับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่วนมันสลับกัน เอาเป็นว่าแซกกับพี่จินขึ้นแท็กซี่มาเจอกันที่ผับ แล้วทีนี้หนูอ่ะเข้าผับไม่ได้ เพราะว่าหนูไม่ได้เอาพาสปอร์ตไป เออ พอหนูไม่ได้เอาพาสปอร์ตไป แกก็เลย พี่แซกก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวขึ้นแท็กซี่กลับโรงแรมด้วยกัน ให้หนูไปเอาพาสปอร์ตแล้วแกอยากเปลี่ยนกางเกง อืมนั่นก็เลยเป็นเป็นวันแรกที่ได้เจอทั้งจินแล้วก็แซกตัวจริง ในผับก่อน หน้าผับก่อนเออก็เป็นอย่างนั้นแหละ หมดแล้ว นั่นแหละมันก็ทำให้หนูได้ อ๋อแล้วกับถ้าซีรีส์กับพี่กวีก็คือ หลังจากนั้นนะพี่กวีพี่แซก ฮาน่าโฮเอ้ยโฮไม่ได้ไปเที่ยว พี่กวีพี่แซกจินฮาน่า อย่างเงี้ยก็คือจะเฮนเดอร์สันอย่างเงี้ยสามสี่คนห้าคนน่ะเออใช่แก๊งนี่แหละเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เบอร์เกอร์เฮอร์เซน ช่วงสองวันแรกอะเขาก็จะตามมาด้วยกันแต่ว่าหลังๆอะพี่เฮอร์เซนเขาจะย้ายไปแก๊งลาตินแล้ว เออ มันจะคนละคนละแก๊งกันแล้วนั่นแหละเอาเป็นว่าเราก็เลยไปไปแบบว่าเที่ยวเล่นกินรันทำชมคอนเทนต์อะไรอย่างงี้แต่พี่กาวีอะ พิเศษตรงที่ว่า วันสุดท้ายอะก็คือพี่กาวีอะชวนหนูไปห้างฮาร์เบอร์ คนอื่นอะไม่ไปมีแค่พี่กาวีกับหนู ก่อนที่เราจะไปงานวันสุดท้าย วันสุดท้ายก็คือจะเป็นงาน dinner gala ใช่ไหม พี่กาวีเขาบอกว่าไปไหมซึ่งมันก็มีแค่หนูสองคนกับพี่กาวี แล้วพี่กาวีเขาก็แบบไปดูช้อปปิ้งไปดูนู่นนี่นั่นในห้างนั้น พาหนูถ่ายรูปพาหนูทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเสร็จแล้ว พี่แกก็บอกว่าเดี๋ยวฮาน่าหิวเขาก็เลยแอบเขาหายไปเขาบอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำเขาบอกหนูว่าเขาจะไปห้องน้ำแล้วเขาก็ปวดท้องมากเลยปวดอื้ออะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปต่อคิวซื้อแซนด์วิชกับน้ำผลไม้มา ซึ่งมันก็เพิ่งรู้จักกันได้แค่สามวันถูกปะล่ะ เออ แล้วหน้าก็แบบซึ้งอะเพราะว่าแบบว่าเขาเขาได้ยินว่าหนูหิว แต่ว่าต้องไปงานต่อ แล้วพี่กาวีเขาก็ น่ะ มาแล้วแบบว่า เออ ฉันน่ะแอบไปต่อคิวมานะ ฉันเห็นว่าเธอบอกว่าหิว ฉันก็เลยซื้อแซนด์วิชไปต่อคิวซื้อมาให้เธออะไรเงี้ย แล้วคือแบบอุ้ยน่าก็เลยประทับใจเหมือนกับว่า แบบอุ้ย พี่เขาแบบใส่ใจเนาะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือวันที่สามวันสุดเกือบวันสุดท้าย และที่น่ารักก็คือ พี่กาวีเขาก็ take care ดูแลใช่ไหม แล้วพอกลับจบงานแล้วอีเวนต์วันสุดท้ายคือทุกคนกลับกันหมดแล้วอะก็เหลือพี่จินกับพี่แซคเขาจะไปปารีสกันต่อ พี่จินพี่แซคเขาก็บอกว่าเขาก็ถามหนูคืนตอนเย็นว่าวันนี้หนูจะพรุ่งนี้หนูจะกลับกี่โมงหนูก็บอกว่าหนูกลับประมาณทุ่มหนึ่งลอนดอน แล้วเขาบอกว่าเขาก็อยู่ในลอนดอนจนถึงกลางคืน ก่อนเขาจะไปปารีสแล้วบอกว่าแล้วหนูขึ้นเครื่องบินสิบแปดชั่วโมงอะหนาวก็หนาวเดี๋ยวก็หิวอีกงั้นก็มากินข้าวเย็นกับพวกพี่ก่อนก็ได้เขาก็คือแบบเขาเขาก็จะแบบพาชวนดูแลอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือสี่วันที่อยู่ด้วยกันที่ลอนดอนแล้วมันก็สนิทกันอย่างนี้เลย แล้วมันก็ต่อเนื่องมาจนถึงกีฬาเอ่อสงกรานต์กีฬาสีก็คือเดือนสี่พอเดือนสองเพิ่งเจอกันใช่ไหมแล้วก็เดือนสี่พอเจอกันเดือนสี่พี่กาวีก็แบบน้องอะไรน้องอย่างงู้นอย่างนี้แบบยังไงพี่แซคพี่จินก็โทรมาแบบว่าเออไปเที่ยวนู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยคือแต่หนูไม่ได้ไปนะเออ แล้วก็พอไปเกาหลี พี่กาวีบอกว่าตัวเองจะไปเกาหลีแซคก็จะมีแซคมีจินมีใจ มีเขาแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นคนจีนเหมือนกันคนไต้หวันเหมือนกัน ไปไหมฮาน่าอะไรเงี้ยหนูก็บอกโอเคงั้นหนูไปเกาหลีพอดีแล้วหนูก็ตามไป เออคือแบบชีวิตมันก็เป็นการเจอกันอย่างเงี้ย ไปไปมามาแล้วพอพี่กาวีมาไทยอย่างเงี้ย พี่กาวีเขามาไทย แต่ละครั้งอะเขาก็จะถามหาหนูตลอด หนูก็ไปเจอเขาแบบแป๊บเดียวแค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ประมาณนั้นแหละคือ มันน่าก็ไม่รู้เหมือนกันอะคือมันเป็นรางมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากๆกับการที่ได้เป็น Live Fest ลอนดอนรอบปีที่แล้ว มันคือยิ่งกว่ารางวัลน่าได้ทั้ง มิตรภาพ พี่อาลี่ตอนไปเวียดนามพี่อาลี่ดูแลหนู เพราะได้สนิทกันที่ลอนดอน ที่ลอนดอนหนูหนูได้เล่นกับหนูไปหาพี่เราอาลี่บ่อย ระหว่างที่เขานั่งรออยู่ในล็อบบี้หนูก็จะไปอยู่กับพี่อาลี่ คือแบบ ตอนไปเวียดนามพี่อาลี่คือแบบว่าซื้อดอกไม้มาให้เป็นดอกไม้สดเตรียมเป็นชื่อหนูให้ แล้วก็ ขับรถเฟอร์รารี่เลี้ยงโต๊ะตรงโต๊ะจีนเห็นปะ คือมันก็น่าก็แค่อยากดูแลพวกเขาเวลาหนูเขามาไทยอะ คือเขาดูแลหนูดีมากอะ แล้วคือแบบหนูไปไต้หวันเนี้ยพี่แซคดูแลหนูดี พี่กาวีก็เสียสละให้เราต้องสองวันเต็มๆอะต้องสองวันทั้งวันเลยนะเต็มๆกลับมาไลฟ์อีกนะพี่กาวีอะคือแบบสุดจริง คือแบบว่า พี่แซคอย่างเงี้ย คือพ่อแม่เขาแบบมีมีเรื่องที่บ้านก็จริงมีแบบเขามีสิ่งที่เขาต้อง take take care ดูแลเขาก็ยังหาเวลามากินข้าวด้วยกัน มันน่ารักมากเลยอะคือแบบ น่าก็รู้สึกว่าเวลาเขามาไทยอะไรเงี้ยน่าก็อยากเต็มที่ด้วยอะไรอย่างนี้ อืม เอฟ ซี เราก็น่ารักจริง ๆ ขอบคุณมาก ๆ ที่ทำให้หนูได้มีโอกาสแบบนี้รวมถึง อ่า พี่ๆ น้องๆ ทุก ๆ คนเลยที่แบบสนับสนุนกัน นะ จริง ๆ จักรวาล TikTok อ่ะ ไม่ใช่จักรวาลพูดจักรวาล <laughs> จริง ๆ โลก TikTok อ่ะ มันมีความสวยงามนะ มันมีความน่ากลัว แต่มันมีความสวยงามของมัน หนูพูดเลยว่า คนดีๆอ่ะมันหาไม่ได้ง่ายนะเว้ย เพราะว่าคนไม่ดีมันเยอะ มันเลยทำให้คนดีมีค่า มันเลยทำให้คนที่ดีอ่ะมันมีคุณค่า มันเลยทำให้คนที่ดีอ่ะเขา ยิ่งโดดเด่นขึ้นไปอ่ะ แต่มันคือความสวยงามอ่ะ อืม ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ช่วยกันเปลี่ยน ทุกคนพูดเหมือนกันว่า TikTok เปลี่ยนชีวิตตัวเอง ทุกคนพูดเหมือนกันหมด น่าก็แค่ขอให้ น่าก็แค่อยากเป็นคนที่ ในเมื่อรู้ว่าเราได้อะไรจาก TikTok จากทุกๆคนน่ะ น่าก็ต้องคืนกลับไปสู่ทุกๆคนกับสังคมให้ได้มากที่สุด เพราะน่าได้มาแล้ว มันคือตาที่หนูหนูหนูมีได้มีโอกาสเป็นตาหนูที่ทุกคนมาให้หนูแล้วอะ จุ๊บจุ๊บนู่นค่ะคุณค่ะ หนูก็ต้องมีวันที่หนูต้องได้ให้กลับคืนไป มันต้องมีวันนั้น เราก็ต้องไม่ลืม เราก็ต้อง พยายามที่จะคอยพัฒนาตัวเอง พยายามไม่หลงไปกินเหล้าไป ติดยาไปมั่วซั่ว อย่างนั้นก็ support ไปก็เสียใจถูกปะล่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะ คนที่อยู่มันนานๆสามปีสี่ปี แม้กระทั่งอินฮวาอันนี้อันนี้เพื่อนหนูอีกคนนึง เขาจะคอย maintain ให้ตัวเองอ่ะไม่ถอยหลัง เพราะเพราะมันคือสิ่งที่น่ารู้สึกว่าเราตอบแทนให้กับคนดูที่เขาให้โอกาสเรามาได้ ไม่ใช่ว่าเราได้มาแล้วแล้วโอกาสเราก็โกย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 แล้วเอาไปมั่วซั่วอย่างเงี้ยมันไม่ได้ อันนี้คือมุมมองของหนู จริงๆ ซึ่ง นะทุกคนนะ มันไม่มีถูกผิดหรอกโลก TikTok อะไม่มีอะไรแย่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไปร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกทุกอย่างมันเทาหมดแหละ อยู่ที่ว่าจะเทาสว่างหรือจะเป็นเทาดำถ้าใครดำไปเลยก็คอยว่ากัน เออ ก็ทุกคนต้อง แบบ ไม่ไม่มีใครคือหนูไม่สามารถสอนทุกคนได้ อยู่ที่ทุกคนเลือก บางคนอาจจะชอบก็ชอบไม่ได้ว่าอะไร แต่อย่าเจ็บใจกันเยอะ แบบดูแลใจตัวเองแล้วก็อย่าแบบหมดเงินหมดบัญชี เข้าใจปะ อย่าเสีย จนแบบเสียไปหมด อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าอยากขอมากเลย อืม ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้หนูได้มีโอกาสได้มาอยู่ข้างหน้าทุกคน ได้ได้มีความสุข โลดเล่นอยู่บนโลกใบนี้ ตอนแรกไม่เคยคิดว่าโลกโลกนี้น่าอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้น่าอยู่มากๆจริงๆเพราะทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะผม ไปแล้วจุ๊บๆขอบคุณทุกคนนะบ๊ายบายสามสองหนึ่งบ๊าย